รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไป ต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
เรียนรู้การตลาดออนไลน์กับเทคนิคที่หลากหลาย ในรายการกศนออนไลน์ PLUS กับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์
สร้างคอนเทนต์อย่างไรให้ได้ยอดขายมากขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์ในรายการกศนออนไลน์ PLUS อย่างที่เราทราบกันดีนะครับปัจจุบันนี้การตลาดออนไลน์มีหลากหลายแอปพลิเคชันมากมายครับให้เราได้เลือกใช้กันหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับนั่นก็คือ LINE นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมอยากพาคุณผู้ชมครับมารู้จักกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการตลาดออนไลน์ครับนั่นก็คือครูพักนั่นเองครับ ครูพักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครูพักครับแหมตอนที่แล้วเนี่ยครับเราพูดคุยกันเกี่ยวกับการใช้ LINE OA ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
แหมวันนี้ครับครูพักจะพาผมและคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมา แนะนำอะไรดีครับ
ค่ะ ก็เป็นภาคต่อของ LINE OA เช่นเคยค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เป็นภาคต่อเป็นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะของการทำ LINE OA หลักใจความสำคัญของการที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ก็คือการทำคอนเทนต์ค่ะ
อ๋อการทำคอนเทนต์ อย่างนี้นี่เองนะครับผมคือการทำคอนเทนต์เนี่ยจะทำให้ เนื้อหาของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่คราวนี้การทำคอนเทนต์กับ LINE OA นะคะ บอกเลยว่าง่ายกว่าทุกแอปพลิเคชันเลย เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเราลักษณะของการทำคอนเทนต์ของเราอะค่ะ คือเราไม่ได้เป็นการลักษณะโพสต์ให้คนมาเห็นทั่วไป แต่เป็นการทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของเนื้อหา
ครับ
รูปภาพ ข้อความ คลิปวิดีโอต่างๆ มันจะเป็นการส่งตรงให้กับถึงลูกค้าที่อยู่ใน LINE OA เราเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการตรงจุดมากๆ เพราะอย่างที่แจ้งบอกไปในตอนที่แล้วนะคะว่าคนที่ทักมาหา LINE OA เราคือเขาตั้งใจจะซื้อสินค้าเราอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะทำคอนเทนต์เพื่อส่งตรงกระแทกไปยังกลุ่มลูกค้าที่เขาทักมาหาเรา
อืมครับผม
ซึ่งก็จะทำให้เขาสามารถกลับมาซื้อซ้ำของเราได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ
ก็คือเรียกว่าเป็นการทักตรงนะครับเหมือนกับเป็นการพูดคุยส่วนตัวแบบนี้เนี่ยจะเพิ่มยอดขายให้กับลูกค้าได้และก็เราด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ พอลูกค้าตั้งใจทักมาหาเราแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเขาต่อ
ครับ
โดยใช้ฟังก์ชันต่างๆของ LINE OA ที่มีแบบสุดยอดมากๆนะคะ ที่สามารถช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ เพื่อสามารถทำให้เพิ่มยอดขายให้กับผู้ประกอบการได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะคะ คุณกุ้ง
ครับผม
โอเคค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอต่อเนื่องจากภาคต่อจากตอนที่แล้วนิดนึงนะคะ ก็คือว่าในเรื่องของการเพิ่ม เพื่อนนะคะ
อ่าครับผม
นะคะก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของคอนเทนต์
ครับ
ก็เราจะต้องทำการเพิ่มเพื่อน ยิ่งถ้าเกิดมีเพื่อนนะคะ มาติดตาม LINE แอดของเราเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็หมายความว่าคือลูกค้าของเราค่ะ
ครับ
เราก็มาตรงนี้เลยนะคะ หน้าแรกนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เจอคำว่าเพิ่มเพื่อนใหม่
เพิ่มเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ก็กดเข้าไป1ครั้งนะคะ คุณกุ้ง เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่เลย โอเคค่ะ เราก็จะมี ในเรื่องของการที่จะทำให้เพื่อนมาติดตามเราได้หลายช่องทาง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลิงก์นะคะ ก็สามารถตรงนี้ค่ะ สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ กดคำว่าคัดลอกนะคะ ไปแปะไปวางตรงไหนก็ได้ให้เพื่อนๆมาติดตาม LINE OA ของเรา
ครับ
ซึ่ง LINE OA อย่างที่บอกนะคะ มันจะดีกว่าในเรื่องของ Facebook นะคะ หมายความว่าแค่เขามาติดต่อเรา เขาไม่เคยมีการทักเราเลยก็ตาม แต่เราสามารถมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Broadcast นะคะ
ครับ
สามารถส่งข้อมูลในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ ที่พวกเราคิดขึ้นมาเนี่ย ส่งตรงไปให้เขาได้ เขาอาจจะแค่มาติดตามแต่ยังไม่ทักมาหาเรา แต่ด้วยความชาญฉลาดของ
ครับ
LINE OA นะคะ
โอเคครับ
เขาก็จะส่งตรงไปให้เขาเลยนะคะ เหมือนเขามาแอบดูเราอยู่ เราก็ส่งเข้า inbox เขาไปเลยค่ะ แต่ถ้าในส่วนของ
อืมครับ
Facebook นะคะ เขาจะต้องทักมาก่อน เราถึงจะทักกลับได้
ครับ
แต่อันนี้สุดยอดไหมคะ
โอ้สุดยอดมากเลยครับคือเรียกว่าเราเป็นคนเสนอตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนว่าเขามาแอบดูเรา
อ่า
แต่เขายังไม่ทัก
ครับ
เรารู้เรามีคนมาแอบดูอยู่หน้าบ้านเรา เราก็เสนอเลยค่ะ
อืมครับผมคือเรียกว่าเดินแจกใบปลิวให้เลยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ต่อมานะคะ ในการเพิ่มเพื่อนต่อมาคือในเรื่องของ นี่ค่ะ QR code ค่ะ ก็จะเป็นการเรียกว่าอำนวยความสะดวกสบายให้กับสมาชิกนะคะ โดยที่แค่เอา QR code ไปแปะนะคะ เราสามารถกดดาวน์โหลดนะคะ คุณกุ้ง
ครับ
แล้วก็ใช้มือถือนี่ค่ะ กดสแกน ก็สามารถจะมาเป็นเพื่อนกับทาง LINE OA ของเราได้เลย
ครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ คุณกุ้งในส่วนของการติดตั้งปุ่มบนเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ก็สุดยอดมากๆนะคะ แค่เรา Copy คัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปแปะที่เว็บไซต์ ถ้าใครมีเว็บไซต์นะคะ พอไปแปะเสร็จนะคะ ลูกค้าแค่กดคลิกตามตรงนี้มาก็จะสามารถมาติดตามเป็นเพื่อนเราบน LINE OA ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณกุ้ง ก็คือในเรื่องของการขอโฆษณาในร้านค้านะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะสามารถทำยื่นเรื่องขอทำโปสเตอร์ได้
ครับ
แต่คนที่จะขอได้นะคะ ต้องทำเรื่องขอรับรองบัญชีก่อนนะคะ
อืมครับ
ซึ่งบัญชีธรรมดาทั่วไปไม่สามารถยื่นขอได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของบัญชีทั่วไปก็ใช้แค่3อย่างก็เพียงพอแล้วค่ะคุณกุ้ง
แค่นี้ก็คือเรียกว่าสามารถเพิ่มยอดขายได้แล้วใช่ไหมครับผู้พักครับ
โอ้โห ถูกต้องค่ะ แค่นี้ก็รับลูกค้าไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่าค่ะ ในเรื่องของคอนเทนต์นะคะ ของคอนเทนต์ของ LINE OA มีอะไรบ้างซึ่งบอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะคะ
ครับ
เขาทำทุกอย่างมาให้เรา ขอแค่เรามาใส่ตาม และหลังจากนั้นเราก็แค่ส่งต่อให้กับลูกค้าที่อยู่ติดตามเราบน LINE OA ค่ะ
ครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะด้วยความว่าฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะลง รายละเอียด detail ให้สำหรับส่วนที่เราใช้กันประจำก่อน
ครับ
นะคะ ซึ่งฟังก์ชันแรกนะคะที่ไม่อยากให้พลาดกันเลยนั่นคือในส่วนของฟังก์ชัน rich menu ค่ะคุณกุ้ง
ครับ
นะคะ คุณกุ้งพอจะทราบไหมคะว่า rich menu คืออะไร
โอ้ผมต้องพูดตรงๆเลยนะครับผมครูพักแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมเนี่ยไม่ทราบจริงๆเลยครับว่า rich menu นี่คืออะไรครับ
โอเคค่ะ ถ้าหลาย ๆ ท่านคุณกุ้งเคยไปติดตามแฟนเพจบริษัทหรือร้านค้าไหนบ้างไหมคะ
เคยอยู่บ้างครับผม
ถ้าเรากดเข้าไปจะสังเกตว่ามันจะมีเมนูบางอย่างที่มันเด้งขึ้นมาโชว์หน้าเรา อันนั้นแหละค่ะเขาเรียกว่า rich menu ซึ่งบอกเลยว่า rich menu เนี่ยถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่ติดมาแบบฟรีๆให้กับ LINE OA เลยนะคะ
ครับ
คือถ้าเกิดเราทำดีๆจะสามารถทำให้เราขายสินค้าโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินโฆษณาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่ไม่ใช่ LINE OA ก่อนจะมาเป็น LINE OA คือ LINE Ad ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดจะมี rich menu ได้ต้องเสียเงินแต่ตอนนี้
อืมครับผม
LINE OA เขาให้ฟรีเลย
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาพาทำกันเลยนะคะ คุณกุ้ง
ครับผม
ก็อันดับแรกเลยเราก็มาด้านข้างกดคำว่า rich menu ด้านข้างนะคะ ค่ะเมื่อเรากดมาแล้วนะคะ คุณกุ้ง เราก็ถ้าเกิดเราเคยทำเอาไว้แล้ว มันก็จะมีฟังก์ชันที่โชว์อยู่
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำใหม่นะคะ เราก็กดคำว่าสร้างได้เลย
ครับ
แต่คราวนี้นะคะ เรามาพาดูอันเก่าที่เคยทำแล้วกันนะคะ แล้วอธิบายให้เห็นพอให้เห็นภาพนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มากดตรงที่เราเคยทำไว้นะคะ เพื่อดูว่ามีรูปแบบการทำอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ ครับผม
กดเข้ามาตรงคำว่าชื่อเรื่องได้เลยที่เคยตั้งเอาไว้คือในส่วนของข้อมูลบริษัทที่ตั้งชื่อเอาไว้ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าจะไม่เห็นนะคะ เราให้รู้เฉยๆว่าเราทำ rich menu ในหัวข้อเรื่องอะไร บางคนบางท่านก็จะทำในเรื่องของโปรโมชั่นสินค้าตัวเอง หรืออาจจะโชว์สินค้าหลักๆที่ตัวเองขาย เพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกเวลาลูกค้าทักเข้ามาปุ๊บเห็นไหมคะคุณกุ้งดูตัวอย่างด้านซ้ายเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ เวลาที่ลูกค้าทักมาปุ๊บนะคะ มันจะเด้งโชว์ขึ้นหน้าแรกให้ เพราะฉะนั้นใครมีอะไรดีอะไรเด็ดก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย
ครับ
อย่างในเคสของครูพักยกตัวอย่างนะคะ ก็ใส่ในเรื่องของชื่อบริษัท เบอร์โทรแฟนเพจเว็บไซต์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะ คลิกไปลิงก์ไปดูในตามที่ต่างๆของเราได้
ครับ
แต่บางท่านนะคะ ก็อาจจะใส่เป็นคอร์สการเรียนของตัวเองนะคะ ว่ามีหลักสูตรอะไรบ้าง หรือบางท่านอาจจะมีสินค้าดีๆ
อืมครับ
ก็มาโชว์ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะก็ขออนุญาตพาเข้าไปดูตัวอย่างนะคะ กดคำว่าแก้ไข เห็นไหมคะซึ่งวิธีการทำไม่มีอะไรยากเลยเห็นไหมคะใส่ชื่อนะคะชื่อบริษัทอย่างที่บอกเป็นหัวข้อที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะทำเกี่ยวกับอะไรบางท่านอาจจะใส่ว่าโปรโมชั่นเสื้อผ้า
ครับ
โปรโมชั่นกระเป๋า
ครับ
หรือโปรโมชั่นคอร์สสอนออนไลน์แต่อันนี้คือยกตัวอย่างว่าเป็นข้อมูลบริษัท หลังจากนั้นนะคะช่วงเวลาตรงนี้ค่ะเราสามารถระบุได้เลยว่าต้องการจะให้โชว์กี่วันจากวันไหนถึงวันไหนอย่างตัวอย่างนะคะโชว์ตั้งแต่วันที่22เดือน5ปี2020จนถึงสิ้นปีนี้เลยเพราะโชว์แบบยาวๆ
ครับ
แต่บางคนนะคะเขาจัดโปรโมชั่นก็อาจจะโชว์แค่1เดือน นะคะหลังจากนั้นนะคะก็มาทำการเลือก template ค่ะคุณกุ้งตรงนี้นะคะในส่วนของการตั้งค่า content ตรงนี้เขาจะมี template ให้เราเลือกมากมายเลยค่ะว่าจะต้องการให้รูปแบบที่โชว์เป็นแบบไหนซึ่งถ้าจะได้ประโยชน์สูงสุดเลยค่ะเห็นไหมคะคุณกุ้ง
ครับ
มี6ช่องค่ะเราโชว์สินค้าเราได้เต็มที่เลย แต่บางคนก็อาจจะมีสินค้าแค่3อย่าง4อย่างก็เลือกให้เหมาะสมกับสิ่งที่ตัวเองจะมานำ
อืมครับผม
present หรือนำเสนอให้กับลูกค้าค่ะ
ครับ
โอเคนี้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะหลังจากนั้นเราเลือก template แล้วซึ่งตัวอย่างของครูพักก็เลือก template แบบ4ล็อก นะคะ พอเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการอัปโหลดรูปภาพซึ่งรูปนะคะจะต้องเป็นขนาดเท่าที่ LINE แอดเขากำหนด
ครับ
ถ้าไม่ใช่ขนาดนี้นะไม่สามารถนำมาใส่ได้นะคะคุณกุ้ง
ครับก็จะมีการแจ้งเตือนใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่ได้
แจ้งเตือน ไม่ได้แดงขึ้นมาเลยค่ะ
โอเคครับผม
เจอใบแดงเรียบร้อยนะคะ
ครับ
อันนี้สมมุติใส่เรียบร้อยแล้วเราก็กดโอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นคือตรงนี้ค่ะคุณกุ้งเห็นไหมคะว่ามันมีทั้งหมด4ช่อง A B C D ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องมาใส่ในส่วนของเนื้อหาว่าถ้าลูกค้าเห็นปุ๊บแล้วลูกค้าไปกดบนพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ A B C นะคะเราสามารถเลือกได้เลยว่าถ้าลูกค้ากดเขาจะเจอกับอะไรต่อไป
ครับ
อย่าให้เขากดแล้วไม่เจออะไรเพราะถือว่าเราพลาดโอกาสในการขายสินค้าและบริการ
ครับ
อย่างเช่นของครูพักที่ยกตัวอย่างนะคะก็คือ ถ้าติ๊กบริเวณ A ครูพักจะบอกให้เป็นข้อความพอติ๊กปุ๊บครูพักก็จะบอกสวัสดีค่ะสอบถามสินค้าตัวไหนดีคะโทรมาเบอร์นี้ได้เลย
ครับ
เราเป็นการต้อนรับเขาอีกรูปแบบหนึ่งเราจะรู้พฤติกรรมลูกค้าว่ามีลูกค้ามาแอบส่องมาแอบกดของเราอยู่
ครับ
ต่อมา อันที่2นะคะคือ B เหมือนกันนะคะ B คือในส่วนของเบอร์โทรครูพักก็ใช้เป็นข้อความเช่นกันก็บอกสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็คือสายด่วน
ครับ
ก็คือเบอร์โทรมือถือนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถใส่ได้สูงสุด50ตัวอักษร
ครับผม ก็ควรจะเป็นคร่าวๆเป็นเกี่ยวกับการติดต่อนะครับใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ารูปนั้นเป็นเกี่ยวกับอะไร
อืมครับผม
อย่างเช่นถ้าสมมติเป็นเสื้อเชิ้ตคุณกุ้งคุณเข้าติ๊กปุ๊บคุณกุ้งก็อาจจะบอกว่าเสื้อเชิ้ตผู้ชายขนาดอกเท่านั้น ยาวเท่านี้ราคา 590 บาทส่งฟรีนะคะขึ้นอยู่กับรูปภาพที่เราเอามาใส่
ครับ ครับผม
เราก็ทำให้มันสอดคล้องกัน ถือว่าเป็นการทำการตลาดออนไลน์ที่แบบเราใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะโดยที่ไม่เสียเงินเลย
ครับ ครับ
ต่อมาตัว C นะคะ ตามตัวอย่างเนาะเป็นแฟนเพจครูพักก็เลือกเป็นลิงก์นะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้ามากดปุ๊บนะคะ เขาก็จะ สามารถลิงก์ไปยังแฟนเพจของเรา เขาก็จะสามารถเห็นสินค้าและบริการของเราบนหน้าเพจเราได้มากขึ้น เขาอาจจะซื้อของเราหนึ่งอย่าง แล้วเขาไปเห็นเพจเราที่เราอัปเดตเรื่อยๆ เขาก็อาจจะมีการอยากจะซื้อซ้ำอีกก็เป็นกลยุทธ์การขายอีกทางหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ตัวอักษรเราก็ต้องใส่นะคะ ว่าติดตามความเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ D นะคะ ตัว D dog ถัดมาคือเว็บไซต์ เราก็เช่นกันค่ะ เราก็เลือกใส่ลิงก์เพราะว่าจะให้เขาลิงก์ไปยังเว็บไซต์
ครับ
อันนี้ไม่ได้มีpattern ตายตัวนะคะ คุณกุ้ง
ครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับว่ารูปที่นำเสนอค่ะ เป็นแบบไหนนะคะโอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างแล้วเราก็กดบันทึกได้เลย ก็เรียบร้อยของคำว่า rich menu
อืมครับผม
ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ ตัวอย่างเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเนาะ เนี่ยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยมันก็จะโชว์แบบนี้กับลูกค้านะคะ
ครับ
นี่คือฟังก์ชันสำคัญที่ไม่ควรพลาดสำหรับคนที่ใช้ Line OA ค่ะคุณกุ้ง
ครับ
ต่อมาฟังก์ชันถัดมานะคะ คุณกุ้ง ก็คือในส่วนของ เนี่ยค่ะ Message ประเภทต่างๆ คือตัวนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่สำคัญมาก
ครับ
เพราะว่านะคะจะเอาไว้ใช้ในการยิง broadcast หรือยิงโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุด ซึ่งตรงนี้นะคะคำว่า rich message กับ rich video ตัวนี้ก็คือง่ายๆเลยก็เปรียบเสมือน rich message ก็คือการส่งรูปภาพให้กับลูกค้านะคะเราลองเดี๋ยวมาพามาดูตัวอย่างเลย
ครับ
ก็คือคลิกคำว่า rich message อันนี้คือตัวอย่างที่ครูพักเคยทำเอาไว้นะคะ ถามว่ามันต่างกันอย่างไรกับการส่งรูปภาพให้กับลูกค้าของเรานะคะ คือคุณกุ้งเคยเห็นไหมคะ เวลาเราถ้าเกิดเราไม่ทำคำว่า rich message เราส่งรูปภาพให้กับลูกค้าไป รูปภาพมันก็จะเป็นรูปเล็กๆนะคะ
ครับ
และถ้าเกิดเราลูกค้าอยากจะโชว์รูปภาพ เขาก็ต้องกดดาวน์โหลดขึ้นมา และรูปมันก็จะใหญ่ขึ้นมา
อืม
แต่คำว่า rich message นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเลย
เดี๋ยวดูตัวอย่างกันดีกว่าครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูตัวอย่างเลย ใช่ค่ะนะคะ ตัวอย่างนะคะ ก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคค่ะ กดตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะเวลาเราส่งให้กับลูกค้านะคะ คุณกุ้ง มันจะเป็นลักษณะถ้าเกิดรูปภาพที่เราทำอ่ะคล้ายๆกับ rich menu เมื่อสักครู่นี้เลย
ครับ
แต่อันนี้เป็นภาพที่เราทำเอาไว้ เวลาเราส่งไปให้กับลูกค้า รูปมันจะไม่ใช่ตัวเล็ก แต่มันจะโชว์ใหญ่เต็มหน้าจอลูกค้าเลย
อืมครับผม
แล้วเราก็สามารถใส่ลิงก์ได้เหมือนกันค่ะว่า ถ้าเรานำเสนอสินค้าตัวนี้ให้กับลูกค้า ลูกค้ามาคลิกตรงนี้ แทนที่ด้วยความว่าเวลาเราส่งไปให้ลูกค้าในผ่าน Line OA ค่ะ มันจะจำกัดตัวอักษรหรือจำกัดในส่วนของรายละเอียด เราใส่เยอะได้แต่เราจะเสียเงิน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาลิงก์ที่เราต้องการจะให้ลูกค้าไปดูเพิ่มเติม อาจจะแฟนเพจหรือเว็บไซต์ ก็สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะเราต้องทำเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นต่อยอดในการของการยิง ad ต่อไปค่ะ
ครับ
ต่อมาฟังก์ชันต่อมาคือในส่วนของ Rich Video นะคะ ก็คือตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ปกติถ้าเราไม่ตั้งค่าในเรื่องของ Rich Video ก็จะเป็นการส่งวิดีโอสดๆไปให้กับเขา ก็จะเป็นวิดีโอเหมือนเราส่งให้กับเพื่อน ถ้าเพื่อนอยากดูนะคะ ก็แค่กดดาวน์โหลดขึ้นมาก็ต้องมาหมุนเหมือนเดิม แต่ถ้าในส่วนของ Rich Video ตัวนี้นะคะ วิดีโอมันก็จะใหญ่เต็มจอเลย โดยที่ลูกค้ายังไม่อยากจะกดดูแต่มันก็โชว์ให้ลูกค้าเห็นเลย
ครับ
โอเคค่ะ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่สำคัญคือในส่วนของ Card Message นะคะ ตรงนี้นะคะ คุณกุ้งก็จะเป็นลักษณะที่คุณกุ้งเคยเห็นภาพไหมคะ ที่ว่าเวลาที่เรากดไปที่ Line OA ของร้านค้าต่างๆ เขาจะมีสินค้ารูปภาพที่เลื่อนสไลด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
พอนึกภาพออกไหมคะ
อ๋อที่จะสามารถเลื่อนไปเรื่อยๆได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมีรูปมีราคามีรายละเอียดให้ดู
อืมครับผมก็เลื่อนได้ดูได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมครับ
อัน ใช่ค่ะ ตัวนั้นเขาเรียกว่า card message นะคะซึ่งเราก็สามารถทำได้เช่นกัน
อืมครับผม ครับ
โอเค อันนี้เห็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันเนาะต่อมานะคะ ที่สำคัญอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นคือในส่วนของ Step Message ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นฟังก์ชันมาใหม่ของ Line OA เลยค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เพิ่งเข้ามาไม่กี่เดือนนี้เอง ตัวนี้
ไม่กี่เดือนเองเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาครับผม
บอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผนในการทำปิดการขายนะคะ ที่เราจะสามารถทำได้เลยว่า สามารถทำเป็นขั้นตอนได้เลยว่า ถ้าลูกค้าคนนี้เข้ามา เราจะให้เขาไปเจออะไรต่อไป มันจะทำให้ปิดการขายด้วยตัวระบบของ Line OA เอง โดยที่เราแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ
ครับผมอันนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมครับ
เรา ทำค่ะ แต่เราต้องทำเอาไว้ก่อนแต่หลังจากนั้นถ้า
อ๋อ <chuckles>
ลูกค้ามาเราก็จะมีการเขาจะการคัดกรองว่าถ้าอายุเท่านั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะเดี๋ยวพาไปดูเลยไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
โอเคมาดูกันเลยครับ
โอเคค่ะ กดคำว่า step message นะคะ ก็กดคำว่าสร้างนะคะ
ครับ
อันนี้ให้เห็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็คือเนี่ยค่ะ นี่คือกระบวนการเลยนะคะ ในการทำก็คือถ้าเพื่อนมีคนทักเข้ามาใน Line แอดนะคะ เขาจะระบุเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงให้ไปเส้นทางนี้ เป็นผู้หญิงจะโชว์เสื้อหรือกระโปรง ถ้าเป็นผู้ชายให้โชว์กางเกงหรือเสื้อสูท แล้วเราก็มีรูปแบบมีราคาให้ปิดการขาย แล้วก็สามารถระบุได้เลยว่า ทุกๆ10วัน ทุกๆ5วัน เขาจะเจออะไร เขาจะเจออะไรเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าคนที่ทัก Line OA มาคือเขาสนใจและ
ครับ
อยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย Step Message ตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เขาเร่งการซื้อมากขึ้น เขายังไม่ซื้อวันนี้ เราก็วางระบบไว้เลยค่ะ ทุก 5 วัน ทุก 7 วัน เขาจะต้องเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะลงในส่วนของรีวิวหรือสินค้าใหม่ๆที่เข้ามา ถ้าเกิดเขาสนใจสั่งซื้อเขาก็จะตัดสินใจทักเข้ามาซื้อเราอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายเลยค่ะคุณกุ้ง
อืมครับผม
สุดยอดไหมคะ อันนี้ฟังก์ชันมาใหม่
ผมชอบมากเลยครับตรงนี้ครับ
ค่ะคุณกุ้งนะคะ เมื่อกี้เราได้พูดถึงในเรื่องของ ฟังก์ชันที่จำเป็นต้องใช้นะคะในเรื่องของการทำคอนเทนต์แต่คราวนี้ก็จะมีอีกเครื่องมืออีก3ส่วนที่ไม่ควรพลาดมากๆเลยค่ะที่อยากจะนำเสนอคือในเรื่องของคูปองค่ะบัตรสะสมแต้มแล้วก็แบบสอบถามนะคะบอกเลยนะคะว่าคูปองกับบัตรสะสมแต้มถือว่าเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆในการที่จะดึงดูดให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าและบริการของเราผ่าน
ครับ
LINE OA ค่ะ อย่างยกตัวอย่างของคูปองนะคะขออนุญาตเลยนะคะค่ะในส่วนของคูปองนะคะคุณกุ้งเมื่อเรากดเข้ามานะคะเราก็สามารถสร้างได้เหมือนพวก list เมนู list content ต่างๆนะคะเขาก็จะมีหน้าต่างให้เราเราก็พิมพ์ตามที่เขาบอกได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเป็นคูปองอย่างเช่นใครได้รับคูปองอันนี้หรือลิงก์นี้ไป จะมีสิทธิ์ได้เป็นรับส่วนลดทันที 10% 20% ก็จะเป็นการดึงดูดใจให้ลูกค้านะคะอยากจะมาซื้อสินค้าและบริการของเราเพราะตรงคูปองเนี่ยค่ะเราสามารถเปิดให้คนหรือแชร์ออกไปข้างนอกได้ว่าถ้ามากินอาหารที่ร้านคุณกุ้งผัดไทยนะคะ
ครับ ครับผมกุ้งผัดไทยครับ
จะสามารถนะคะได้รับส่วนลดทันที
ครับ
20% ก็เพียงแต่ถือคูปองนี้มาหรือเอาคูปองนี้มาซึ่งตรงนี้นะคะพอเอามาที่หน้าร้านพนักงานก็จะสามารถกดว่าโอเคคุณมีคูปองจริงๆหรือไม่
ครับ
ก็ทางร้านก็กดว่าเปิดใช้คูปองตรงนี้ค่ะเราก็เป็นการทำให้ดึงดูดใจให้ลูกค้านะคะว่า ร้านเรามีส่วนลดพิเศษจากการ
อ๋อมี คือมีคูปองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษใช่ไหม
ไม่ต้องเลยค่ะก็สามารถคลิกคีย์ตามตัวอย่างด้านขวานะคะเห็นมีตัวอย่างไหมคะตัวอย่างตรงนี้นะคะคูปองลด
อ๋อครับผม ครับ
20% เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ว่ามากินร้านคุณกุ้งนะได้ 20% 20% เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกการตลาดอันนึงนะคะที่จะทำให้เราสามารถเพิ่มยอดขายให้กับเราได้ด้วยค่ะ
อืมครับผม
ต่อมาฟังก์ชันถัดมานะคะในส่วนของบัตรสะสมแต้มก็เช่นกันค่ะก็เป็นกลยุทธ์การขายที่ดีมากๆก็คือเราสามารถตั้งค่าต่างๆขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกค้าอย่างเช่นมากินผัดไทยจานที่1 จานที่2จานที่3จะได้อะไรแทนที่จะเป็นกระดาษธรรมดาค่ะเราก็สามารถใช้
ครับ
LINE OA นี่แหละค่ะในการสะสมแต้มให้กับลูกค้าได้ด้วย
ครับ
ต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนั่นคือในส่วนของแบบสอบถามค่ะ แบบสอบถามนะคะตรงนี้นะคะ LINE OA ก็สามารถทำแบบสอบถามว่าให้กับลูกค้าได้ด้วยว่ากินผัดไทยร้านคุณกุ้งอร่อยไหมมีส่วนไหนที่จะให้ปรับปรุงแก้ไขเราก็จะสามารถที่จะเอา
อืมครับ
feedback นั้นกลับมาแก้ไขพัฒนาร้านของเราได้ด้วย
ครับ
เหมือนแบบสอบถามปกติแต่เพียงอยู่ในรูปแบบของออนไลน์อยู่ใน LINE OA ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะคือในส่วนของฟังก์ชันต่างๆที่มีอยู่ใน LINE OA ที่เราสามารถเอามาประยุกต์ปรับใช้แล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะคุณกุ้ง
ครับผมครับ
ค่ะประมาณนี้ค่ะคุณกุ้ง
อ๋อเนื้อหาวันนี้ ของครูพักก็เป็นจะคร่าวๆประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของประเด็นของการทำคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมครูพักคงจะมีคำแนะนำในการใช้คำพูดไหมครับเพื่อเพิ่มยอดขายทางการตลาดครับ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะเราก็ในส่วนของ LINE OA เขาจะมี pattern ในเรื่องของรูปภาพเรื่อง step ต่างๆให้ค่อนข้างดีมากๆ
ครับ
ที่เหลือก็อยู่ในเรื่องของการแต่งภาพค่ะคุณกุ้ง
ครับอืม
แต่งภาพให้น่าดึงดูดใจนะคะใช้คำพูดให้เขาอยากหยุดนิ้วหรืออยากซื้อของเราหรือในเรื่องของเนื้อหานะคะก็จะต้องเขียนให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าของเราเนี่ยมันจะตอบโจทย์หรือแก้ไขปัญหาของเขาได้อย่างไรเพราะอย่างที่บอกว่า LINE OA ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการที่จะทำให้ลูกค้าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเรา
ครับ
ซึ่งถ้าเราแต่งภาพดีใช้ข้อความดีนะคะทุกอย่างดีหมดรีวิวต่างๆทำตามกระบวนการนี้ก็จะสามารถทำให้เราปิดการขายได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ
อืมครับผมแหมคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับครูพักนะครับผมรู้สึกว่าผมได้ประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผมประเด็นหลักๆที่ผมสามารถจับได้ในวันนี้นะครับผมคือเรื่องของความง่ายดายในการทำการตลาดออนไลน์นะครับผมนะฮะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะเสริมและก็อยากจะพูดให้ครูพักฟังมากเลยนะครับผมเกี่ยวกับความรู้สึกของผมในครั้งนี้นะครับผมรู้สึกว่าครับนี่คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศิลปะทางการตลาดครับทางการมันคือศิลปะทางการทำการตลาดออนไลน์ครับผมรู้สึกว่า มันเป็นความสวยงามนะครับผมคือความสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับผมของการตลาดออนไลน์นะครับผมเมื่อศิลปะคือความสวยงามการตลาดคือการสร้างสรรค์ครับ ในวันนี้ผมขอขอบคุณครูพักมากเลยนะครับพักครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการกศน.ออนไลน์ plus กับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์พบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมครูพักและทีมงานขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
การสร้าง Rich Message บน LINE Official Account ขั้นตอนที่ 1 คลิกหน้าหลัก เลือก Rich Message ขั้นตอนที่ 2 คลิกสร้างใหม่ ขั้นตอนที่ 3 ตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 4 เลือกเทมเพลตที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 5 คลิกสร้างรูป คลิกใช้ ขั้นตอนที่ 6 คลิกบันทึก เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำการสร้าง Rich Message บน LINE Official Account ได้แล้ว